จินสามีหนิงปณิตา ฟาดแทนภรรยา ซัดเดือด บอกแบบนี้มีอะไรไหม เรียกได้ว่าเจ็บกันทุกฝ่ายและเหมือนว่าความสัมพันธ์จะไม่มีวันเหมือนเดิมค่ะสำหรับสี่สาว หนิงปณิตา กระแตศุภักษร เมพิชญ์นาฏและเป้ยปานวาด ทางด้านหนิงปณิตา ออกมาร่ายยาวพรั่งพรูความในใจว่า เจ็บทุกครั้งที่ได้อ่านความคิดเห็นของหลายคนที่ด่าว่าหนิง ทั้งๆที่พวกเขาไม่รู้จักเราเลย เพียงแค่อ่านข่าวโดยไม่รู้ความจริง แล้วก็เสือกจะเกลียดจะด่า โดยไม่ถามสักคำว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไง เพื่อนๆก็บอกว่าอย่าไปสนใจ อย่าไปอ่าน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่พอมีคนแคปส่งมาให้ดูที่คนด่าบอกเลยว่าเสียใจมาก ถึงหนิงจะดูแรงดูร้าย แต่จริงๆไม่ใช่เลย เจ็บเป็นร้องไห้เป็น ไม่คิดว่าการรักเพื่อนมากเกินไปในหลายเหตุการณ์ จะกลับกลายมาเป็นหอกแหลมทิ่มแทงเราแบบนี้ ไม่ได้อยากดึงดราม่าขอกำลังใจ แต่วันนี้ยอมรับว่าอ่อนแอจริงๆค่ะ ด้านสามีจินธรรมวัฒนะก็ได้ให้กำลังใจภรรยาสาวว่า ช่างมันอย่าไปสนใจ ใครจะว่าอะไรยังไงหนิงก็คือแม่ที่ดีที่สุด ภรรยาที่ดีที่สุด และเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคนหลายๆคนที่เห็นค่าเรา ล่าสุดใน IG ของจินธรรมวัฒนะก็ได้ออกมาโพสต์ถึงชีวิตครอบครัวของเขาในตอนนี้ พร้อมระบุว่าอยากจะขอเขียนอะไรสักหน่อยนะ ครอบครัวเราตอนนี้มีความสุขมากๆ มีแต่คนรอบข้างที่ดีที่รักเรา แล้วโคตรดีใจเลยที่คนรอบข้างทั้งหลายเป็นคนจริงใจ ไม่มาปั้นหน้าใส่กัน มีแค่นี้ก็พอแล้ว ใครทำอะไรไว้มันรู้ดีแก่ใจตัวเอง แค่นี้ละจบนะ #เพื่อนกูเยอะ ญาติกูดี อย่ามาทำให้เมียกูเครียด อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย